กิจกรรมความเพียรพระปิดตาลาวครั้งที่ 50 วันที่ 29 บัดนี้เป็นครั้งที่ 50 วันที่ 29 ธันวา ข้าพเจ้านายชนะ ฉันทิกุล ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สมเด็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูอาจารย์ ผู้เป็นเจ้าของวิชาจิตรณี ขอเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาสวดสาธยายทั้งนี้ ขออานุภาพ จงไตรวาจาและทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่สวดมนต์สาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo bhadantā, dhammassavanakālo bhadantā, dhammassavanakālo bhadantā. บทสวดนมการสิกขา Namo bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo bhagavato sammāsambuddhassa. Namo bhagavato sammāsambuddhassa. บทสวดสัจจคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccena sotthi me hotu sabbadā. บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกคาถา Mahākāruṇiko Mahākāruṇiko nātho atthāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena hotu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho sukhāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena hotu sabbupaddavā. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ บทสวดมหาสมัยสูตร Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati jetavane mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati jetavane mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yannūna mayampi yena bhagavā อุตังสัมมาวัตโตสันติเกยกถาตาติ อะโขตาเทวตายะสาปีนะมะวานิโสเทวาสังฆาเทวะสายตังวาหังเยยะยะสุตานุตาสุตา ยันตายะวะวันโตโต อะโขตาเทวตาวัตโต เทวตามันตายะสุมันตาหิตาโขเอกาเทวตาวัตโตสันติเกอิมังคทังอภาสิ อาหโมภวะสิเทวายาตาสิมังสังนิสันตุวายาสันติ อะโขปราเทวตาวันโตสันติเกอิมังคทังอภาสิหวิกมาสะตุตตุสุตุสุมาตุสะ เนราติกายะมาเจระกันติปฏิตาติ อัตโขปราเทวตาวันโตสันติเกอิมังคสังอภาสิเจตวาอิลังเกตวาวินังอิทังวาตาเจตาสิสุทาวิมากุมาสุนันตาสุสูนากเตระโขปราเทวตาวันโตสันติเกอิมังคสังอภาสิเยกิเจวุนังสนังกตาเสนะ เตระสติอาอิวายาสังสังยังอนิเตนะติ อัตโขปราภวะอัตโขภวาวิกุปมันติเยวิเยกเบเสสุโลก เทวตาเทวตาโหติอานังยานาภิกขุสังฆจาเยปิเตภิกเวสุงติสระนังอันโตสัมมาพุทธาเตสัมปิวานังอิตาเตสัง ติอริยเหสุงเนสถาปิมหังหิเยปิเตภิกเววะติเตนะตา อนันโตสัมมาพุทธาเตสัมปิวันนาอิตาเยวะเทวตาเทวตา อภิสันติเตยถาปิหังละหิเตภิกเวรัตนังวะมิกิติภิกเวเทวานังนะมามิเตสติภิกเวเทนังนะมามิสัพพทานะสารุนังนะสิโรนะสังวิสามิติ เอวังวันติโขเตภิกขุวะโตโสสงวตาตาทโวจา สิโลกานุปัสสามิกนากุมาริตาอิติติระตังวะติตังสมาอิตาสุสุริยหานาหาโน โอทาธรรมานุสาสุทาวิปัสสนา มานาวิตาวิโยปตาเสสะนาวะเนรวิสังเวตโตมันติสตาสาเกสันเนรติเทวยาวิกันตาเตอภิกโวเตจะะมุสาวุหันังสังเตสังวะสุ อานังอมานุสาสังเบเกนะสุงอาสาขาลิงเตเกนะนังอมนุสาสุงเอวเกนะสุงสาสาสาอุจาสัมมัง พิอายะวิกนากุมาโตมันติสตาสังเก สาเนรเตเทวญาวิกันตาเตนะโวเต เอโบหังยมิยหิงมิโตสาสาขากุมาวิตมาวิมันโตทิมันโตนะมันโตสันติโนโหดามนาภิกามหุนังมิติมุนาสา หารัญโยทิมันโตวิติมันโตนะมันโตสันติโนโหดามานาภิกามหุนังมิติมุนัง ส Yakkhā yakkhānanīto iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Iccete soḷasasahassā yakkhā iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Vessāmittā yakkhā iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Kumbhīro rājagahiko sopāga samitiṃ vanaṃ. Purimaṃ disaṃ rājā dhataraṭṭho pasāsati, gandhabbānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Dakkhiṇaṃ disaṃ rājā virūḷho tappasāsati, kumbhaṇḍānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. สวดมนต์